เสียงรถไฟมาแล้ว โอ้โห ตลาดแทบแตกนะ โอ้โห
電車の音がしたけど。
มองมองไม่เห็นรถไฟเลยนะแบบเห็นเห็นแต่คนนะ มองแทบไม่เห็นรถไฟเลย
まだ見えないよ。
ตอนนี้ฝนกากำลังตกนะฝนตก ว้าว สุดยอดมาก
あ、来た来た。
รถไฟมาแล้ว สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองวาวทอง ตอนนี้ท่องอยู่ที่สถานีแม่กลอง ตอนนี้รถไฟกากำลังจะเข้าสถานีนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาทุกคนมาเบิ่ง รถไฟกำลังจะเข้าสถานีแม่กลองนะเบิ่งคนมา เต็มเลยบ้านนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปรับส้มกันเลย คนเยอะมากนะ เบิ่งคน คนมาอ่า คนมาถ่ายรถไฟแบบเต็มเลยอยู่อยู่บอนนี่ คนเยอะมาก บอกเลยว่า สถานีรถไฟแทบแตก คนมาอ๋อ ถ่ายรถไฟนะ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ คนเยอะมาก เดี๋ยว เบิงลานหลัง เยอะมาก คนมาถาเบิงรถไฟนะแบบ อย่างเยอะเลย สถานีแม่กลองนะ ตลาดร่มหุบ โอ้ ตลาดดูแคบไปเลย อ่า ที่กั้นลงแล้ว
Attention please. From oncoming or departing train. Please always be aware of standing behind the red line. Standing behind the red line. Police, police, wish you a safe and enjoyable holiday. Please don't hesitate to contact us if you require any assistance. Call police, police one one five five.
รถไฟก็ กำลังจะเข้าสถานีนะ คนเยอะมาก
赤い線の内側までお下がりください。素敵な旅へ気をつけていってらっしゃいませ。お問い合わせはお電話でいちいちごご番観光警察まで。请注意，火车马上到站，为了你们大家的安全，请站在红线后等待。旅游警察希望你有个安全愉快的假期。如有问题，请拨打幺幺五五，旅游警察为您服务。
โอ้โห เกินไปแล้ว คนเยอะมาก
緑の人たちが引くんだ。
อ๋อ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็ กำลัง จัดระเบียบนะ เพราะว่าคนหลายแห่งนะ บอกเลยว่า สองฝั่งทางนั่นแทบจะ บ่มีบ่อนยืนเลยนะคนแบบหลายแฮงอะไรเพราะว่า บ่อนยืนแบบ แคบนะ อ๋อตอนนี้รถไฟกามาเลยนะ เสียงรถไฟมาแล้ว โอ้โห ตลาดแทบแตกนะ โอ้โห มองมองไม่เห็นรถไฟเลยนะแบบเห็นเห็นแต่คนนะ มองแทบไม่เห็นรถไฟเลย
まだ見えないよ。
ตอนนี้ฝนกากำลังตกนะฝนตก ว้าว สุดยอดมาก
あ、来た来た。
รถไฟมาแล้ว
出去同你影張相。
ที่นี่สถานีแม่กลอง ที่นี่สถานีแม่กลอง ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงให้ครบถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา
โอ้โห
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถ
เกินไปแล้วเมืองไทย
ขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่วมบุตรขอบคุณครับ
วุ่นวายเลยวันนี้ โอ้โห
ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา
สดๆเลยคนแบบ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
เดินแทบไม่ได้นะ ว้าติโท ท่านผู้ชมคนหลายแห่งอะไรมานี่ ฝนตกท่านผู้ชม อ่าคนไปอ่าถ่ายรูปนะตรงอ่ารถไฟ คนเยอะมาก เดี๋ยวว่าท่องก็จะไหลเลินทางกลับแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าท่องก็จะ ขึ้นไปรถไฟนะ คนเยอะมาก สถานีรถไฟแทบแตกเลย หนึ่งเดียวในโลกนะที่ทำแบบนี้ได้
来，你站这里，在铁轨上面。我还他帮我们拍照来。啊，我被他挡住了。恩恩来了，恩恩来了。过去就可以了。
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครมาคลิปก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปเนี่ยเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไป เสียงรถไฟมาแล้ว โอ้โห ตลาดแทบแตกนะ โอ้โห มองมองไม่เห็นรถไฟเลยนะแบบเห็นเห็นแต่คนนะ มองแทบไม่เห็นรถไฟเลย
まだ見えないよ。
ตอนนี้ฝนกากำลังตกนะฝนตก ว้าว สุดยอดมาก
あ、来た来た。
รถไฟมาแล้ว